ให้พวกเราเข้าได้หรือยังเนี่ย
พี่ๆนักข่าวใจเย็นๆก่อนนะคะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะพี่รอสักครู่
ก็บอกให้มาทำข่าวที่นี่อะครับ
ขอโทษด้วยนะคะใจเย็นๆค่ะ
หนึ่งเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
พี่จอยก็นักข่าวนี่สิเอ๊ะหรือว่าคุณปาเกิดเปลี่ยนใจเชิญนักข่าวมาที่นี่อะพี่จอย
ไม่นะคุณปาอยากให้งานนี้มีแค่บ่าวสาวด้วยซ้ำเขาจะเชิญนักข่าวมาทำไมยะ
อ้าวแล้วนักข่าวพวกนี้มาจากไหนอะพี่
เอ่อพี่ๆนักข่าวคะจอยว่าน่าจะมีการเข้าใจผิดนะคะคืองานนี้เป็นงานส่วนตัวนะคะไม่มีการทำข่าวใดๆทั้งสิ้นนะคะ
ไม่มีได้ไงครับก็เนี่ยพวกเราได้รับเชิญกันมาทั้งนั้นนะ
ใช่ค่ะ
หมายความว่ายังไงอ่ะ
ใจเย็นๆก่อนนะคะใจเย็นๆก่อนนะคะพี่ๆไม่ทราบว่าใครเป็นคนเชิญมาหรอคะ
ก็ คนเดียว
ฉันเอง
คุณวิ คุณวิเป็นคนเชิญนักข่าวมาเหรอคะ
อ้าว ก็เจ้าของโรงพยาบาลบริการแต่งงานทั้งที จะให้จัดงานเล็กๆได้ยังไงล่ะคะ
แต่คุณปาบอกว่า
ให้นักข่าวเข้าไป เพราะว่าถ้าให้นักข่าวเขากลับตอนนี้เนี่ย นักข่าวเขาก็จะโมโห แล้วก็กลับไปเขียนข่าวเสียหายหายเกี่ยวกับโรงพยาบาลบริการ คุณจอยว่า คุณจอยรับผิดชอบไหวไหมคะ
เอ่อ งั้นงั้นจอยขอไป
ไม่ต้องถามค่ะ มีอะไรฉันรับผิดชอบเอง
เดี๋ยวเรียนเชิญพี่ๆนักข่าวทางด้านในเลยนะคะเชิญค่ะทางนี้เลยค่ะ เชิญค่ะ
พี่จอยเอายังไงดีอะ
ไม่รู้เหมือนกัน โอ๊ย
แฟนเก่าของเธอชื่อนพดลค่ะ เป็นเซลล์ขายเครื่องมือการแพทย์ จากที่นิสาไปสืบมานะคะผู้ชายคนนี้คบกับเธอมาตั้งแต่สมัยเรียนค่ะ
แล้วตอนนี้ล่ะ
เลิกกันแล้วค่ะ ขอโทษนะคะ หลังจากที่เลิกกับเธอได้ไม่นานนายนพดลก็ไปคบกับนางพยาบาลที่ชื่อเอ็มออนค่ะ ดูเหมือนเธอจะเป็นคนที่มีอารมณ์รุนแรงนะคะ เพราะเพิ่งไปอาละวาดที่โรงพยาบาลคุณปา เมื่อไม่นานมานี้เองค่ะ
ถ้าแฟนฉันแอบเจอคนรักเก่า ฉันก็คงจะโทรหาเขาทุกชั่วโมงเหมือนเธอเหมือนกัน
คุณเป็นใคร
ฉันก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่ง ที่กำลังจะสูญเสียคนที่ตัวเองรักให้กับผู้หญิงคนนั้นเหมือนกัน แฟนเก่าของสามีเธอ กำลังจะแต่งงานกับเจ้าของโรงพยาบาลวรการ อะไรก็ไง คุณเอารูปนางนี่มาให้ฉันดูทำไม คุณก็รู้นี่ว่าสามีคุณยังลืมผู้หญิงคนนั้นไม่ได้ แล้วตอนนี้ผู้หญิงคนนั้นกำลังได้ดิบได้ดีไปแต่งงานกับเจ้าของโรงพยาบาลขนาดนั้น เขาไม่ปล่อยไปง่ายๆหรอก ดีไม่ดี เขาจะมาบอกเลิกกับคุณ แล้วกลับไปคืนดีกับผู้หญิงคนนั้น จะดีกว่าไหมคะ ถ้าทำให้สามีคุณไม่ต้องเจอผู้หญิงคนนั้นอีก ค่อยๆคิดดูนะคะ ว่าจะทำยังไง ให้ผู้หญิงคนนั้นออกไปจากชีวิตพวกเรา